พี่น้องเอ๋ย เห็นว่าลายพำพลอย อย่าว่าแม่นปลาไหล หาเป็นงูทำท่านสิตอดคอหมู่เจ้า กราบสวัสดีพี่น้องที่เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาพ้อพี่พ้อน้องทั้งอีสานตะวันแดง คลองตันพี่น้อง ที่ 4 เมษาตามกำหนดเวลาที่มาฮอดแล้ว ศิลปินนักแสดงกะมาแล้ว กำลังพักผ่อนกัน มื้อนี้อยู่อีสานตะวันแดงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อีสานตะวันแดง ทีมงานบ่ว่าสิเป็นศิลปินนักแสดงทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มื้อแลงก็สิได้ยาวกัน เดี๋ยวนี้นักดนตรีเขาเจ้าก็สิได้ซ้อม สิได้วางสคริปต์กัน เข้าไปทางใน เป็นจั่งใดนั้นพี่น้องก็คอยติดตามชม มื้อนี้แม่ยายจื้นก็มานำเขา แม่ยายจื้น แม่ยายแหลม อีสานตะวันแดงเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทางคลองตัน มื้อนี้เอาคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่ง แบตเบิดพี่น้อง ก็เลยได้เอาช้าแหน่จักหน่อย ยังขี้ไล่ มื้อนี้ก็จักสองคลิปก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานนักดนตรีกับศิลปินก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อย สิได้ขนสิ่งขนของลง แล้วก็สิได้ไปจัดแจงซ้อมเพลงซ้อมหยังกัน โอ้ รอบตายเลยเนี่ย รถผม พ่อใหญ่ใจ เอาพ่อใหญ่ใจก็มานำหมู่ติ มาหยังนี่
ฮะ
มาเป่าเนาะ
แม่น
โอ้ ฝ่ายเป่า
ได้ยินว่า
เติมลม เติมลมไปหลายบ่
ลมเนี่ย
มื้อแลงพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ มาอีสานตะวันแดง ม่วนนำกันพี่น้อง กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้ศิลปินมามากมาย 2 ชั่วโมงเต็มๆ พี่น้อง ให้พี่น้องได้ม่วน โอ้ นักเที่ยวเหยี่ยวราตรี นักเที่ยวเหยี่ยวราตรี มาม่วนนำกันพี่น้อง มื้อนี้ให้พี่น้องได้สนุกสนาน ติดถนนใหญ่พี่น้อง ติดถนนใหญ่ เส้นรามอินทรา พระราม 9 อยู่ทางอันนี่ล่ะพี่น้อง คลองตันเด้อพี่น้องเด้อ คลองตัน คลองตัน มาคลองตัน มาอีสานตะวันแดง มื้อแลง ตอนนี้กำลังผู้ดีผู้จอ กำลังเอาสิ่งเอาของไปตั้ง เพื่อสิได้ทำการแสดงมื้อแลง ต้องไปซ้อมซะก่อน ไปอยู่ห้องพักเลยบ่ หรือจั่งใด
ห้องพักไส
นี่หม่องพักทางหลังแหละ บ่ทันได้เบิ่งสถานที่ ของบ่ทันได้ขนลงดอก
ก็ต้องเอาของไปไว้ก่อน รถบ่ได้ไปจอดไส รถไปจอดข้างหน้า เออ
อ๋อ เออ เดี๋ยวๆ ซั่น เอาของลงก่อน พี่น้อง ขนสิ่งขนของลงแล้ว บาดนี้ก็สิได้ยับย้ายซ้ายสวยเข้าไปทางใน หาหม่องอยู่หม่องเซา ไปเอากระเป๋าเอาหยังลงมา รถสิได้ไปจอดทางใหม่ ไผเนี่ย ไผเนี่ย ไผเนี่ย
คนดังไฟ
บุ้ย บักโด บักโดตัวนี้ เออ คันว่าบักโดนี่คือพ่อนี่ก่อนหน่อยเนาะ บักโดนางโด
เอาไปบวชอีกที
โอ้ย เว้าบ่ได้ดอก เพิ่นอยู่ในสายนั่น
เห็นแต่เทศน์
มันคลิปเก่าเพิ่น แต่เดี๋ยวนี้บ่ฮู้ ปัจจุบันนี้บ่รู้ คลิปเก่าเพิ่น
แม่นบ่
เออ คลิปเก่าเพิ่น เฮาก็เบิ่งเวลา เบิ่งอันจักปี เออ ปีที่แล้วหรือว่า 2 ปีที่ผ่านมา ยังเพิ่นอยู่ในคลิปเพิ่นน่ะ
บ่ว่า 1 เดือนที่ผ่านมาว่ะ
เออ นั่นน่ะ 1 เดือนที่ผ่านมาเนาะ เพิ่นก็
เขาก็เลยว่าบวชอีก
เพิ่นห่มขาว
อันนี้เป็นพระอันเดียว
เออ แสดงว่าเอาคลิปเก่าลง
พระเรียกวิญญาณ
ครับ บ่คือดอก ผมว่าแกสิบ่บวชอะ แกบ่ได้อยู่ในชุดบวชแล้ว เบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆ พี่น้อง พากันมาฮอดแล้ว กับอีสานตะวันแดง พบพ้อกันเด้อ มื้อแลงพี่น้องเด้อ มาม่วนนำกันเด้อ ขอน้ำแข็งเพิ่นนะ ไอ้บ่รู้ล่ะ มาฮอดอีหลีเนาะ เพราะว่า 4 โมงแลงเนาะ 4 โมงครึ่ง เจ้าโหลดกล้องใหม่เลยพ่อ
จะได้อะไรอยู่
มืออย่าไปซูน
มันคือเห็นเจ้าของบัดนี้
เอาต้องกลับกล้องตั๊ว
ตัวใดล่ะหั่น โอ้ย
นี่แม่จับ อย่าให้มือไปสัมผัสหน้าจอ
นี่ โอ้ย
บ่ได้แล้วพี่น้อง นี่ มันต้องใส่จังซี่ อ่ะ พี่น้องมาต่อ เมื่อตะกี้นี่ เอามือจับ บัดนี้ใส่ไม้เซลฟี่ ตามปกติแล้วนี่เขาสิ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ห้ามเข้าผับ เขามาตั้งกฎใหม่ปี พ.ศ. 2556 เอ้ย 65 นี่ ผู้ใหญ่ไม่เกิน 55 ปี ห้ามเข้าผับ เจ้าจักปีแล้ว
70 กว่า
เจ้าสิได้เข้าผับบ่
บ่เข้าผับแล้ว
เข้าหยัง
เข้าโลกสี่เหลี่ยม
พ่อเอ้ย
เอาสวีดัสสวัสดีพี่น้อง
อ๋อ กำลังถ่ายคลิปพี่น้อง
กำลังมาฮอดพี่น้อง มาน้องมา
หัวก็มาฮอด
ครับ อีสานตะวันแดง
อยู่ถนนพระราม 9 รามอินทราเด้อพี่น้องเด้อ คันพี่น้องมาทางพี้ก็มาแวะเยี่ยมยามถามข่าวอีสานตะวันแดง มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ่ว่าสิเป็นยายแหลม บ่ว่าสิเป็นยายจืน พร้อมกับทีมงานศิลปินนักแสดงเนาะพ่อเนาะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อันนี้นัก
โบ วัชระ
มาฮอดแล้ว
แล้วก็หรือสิเป็นเข็ม กมลชัย หรือสิเป็น
วัดศิวดล
วัดศิวดล ก้อย ลาบ
วรชัยบ่
ปิ้งย่าง
หลายปานนั้น
อ่อม
แจ่วคูติ
มุนอีหลี
แจ่วคูก็มี
แจ่วคูก็มีพี่น้อง เอา ตัวมื้อแลงพี่น้อง ยายจืนถ่ายคลิปแล้วสิลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ผู้อยู่ไกลอยู่ใกล้ หรือว่าผู้ได้ยินข่าวทางเพจ ทางเฟซ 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 ทางเพจ มาม่วนนำกันพี่น้อง อยู่นี่ล่ะ อยู่ทางตะวันแดงข้างคลองตันเด้อพี่น้องเด้อ มาม่วนม่วน มาม่วน มาม่วนพี่น้อง ศิลปินมากมาย แฟนเก่าแฟนใหม่แฟนคลับ หรือว่าแฟนสุขแฟนอยู่ มาม่วนนำกันพี่น้อง
มื้ออีสานเนาะ
มื้ออื่น
อีสานลำเพลิน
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 มื้ออื่นอีสานลำเพลินทางเตาปูน บอกข่าวให้พี่น้องได้ฮู้จัก
อีสานเตา อีสานลำเพลิน อันนี้อีสานตะวันแดง
อันนี้อีสานตะวันแดง อีสานลำเพลิน สำหรับพี่น้องผู้ได้เบิ่งคลิปนี้ก็ คันอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ส่งข่าวกันเด้อพี่น้อง ให้กำลังแรงใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ว่าสิเป็นแม่ยายแหลม แม่ยายจื้น พร้อมกับศิลปินนักร้องนักแสดง เต็มที่พี่น้อง มื้อแลงให้พี่น้องได้ม่วน
เต็มที่ที่จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้อง
อันนั้นของเพิ่นดอกนั่น ช่วงนี้เพิ่นเลือกผู้ว่า ผู้ว่า หรือว่าแม่นบ่ล่ะ ไม่รู้ว่า อบต. บ้านเฮาก็เรียก อบต. เนาะ ได้ไผบุ เอาว่ากันไปพี่น้อง มักไผมักมัน มักอีฉันต่างหาก เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งจักคราวก่อนว่า เป็นจั่งใด เพิ่นอนุญาตให้ถ่ายทำบ่ เอามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดเป็นที่เรียบร้อย อีสานตะวันแดง แถวลาดกระบังพี่น้อง นี่ โอ้ ฟังทั้งที เสื้อผ้าหน้าแพร เดี๋ยวไปเบิ่งทางพี้พี่น้อง เป็นไง มาฮอดแล้ว
ครับผม
ครับ สวัสดีจารย์เปียกครับ
หยังเนาะครับ พากันถือหยังต้นสั้นต้นสั้นอยู่แท้
ครับ อันนี้อัน
นี่ให้เพิ่นเบิ่ง
ให้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นอยากเห็นว่าไปฮอดหรือยัง
อ๋อ ฮอดแล้วครับ ฮอดแล้ว
ฮอดแล้วครับ เดี๋ยวบัดนี้
ตะวันดำบ่
แต่ ฮะ ครับ ข้างในครับพี่น้อง ช่วงนี้กำลังจัดสิ่งจัดของ ช่วงนี้กำลังเฮ็ดสถานที่ กำลังสถานที่ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดจองโต๊ะจองเก้าอี้ไว้ ม่วนนำกันพี่น้อง ม่วนนำกัน อย่าถิ่มอย่าปาอย่าลาอย่าไล่ ให้พี่น้องได้ม่วนได้ยิน นี่ล่ะ บรรยากาศภายในพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงก็สิได้ม่วน ภาพสิเป็นจั่งใดพี่น้อง หาลางเทื่อแม่จื้นก็บ่กล้าถ่าย เอาภาพแต่หัวค่ำให้เบิ่ง กำลังจัดสิ่งจัดของ กำลังเตรียมการต้อนรับแขกมื้อแลง มีคำกลอนพร้อมตัวพี่น้อง คันเจ้าได้เป็น เจ้าได้ขี่ช้างตั้งหุ่มเป็นพญา อย่าสิลืมชาวนาผู้ขี่ควายค้อนกล้า ว่าซั่นเพิ่นว่า ม่วนนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ยายแหลม เพิ่นกำลังจัดสถานที่ กำลังจัดโต๊ะ ผู้ใดจองโต๊ะนี่ฟ้าวเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นลงคิวให้มีร้องนำหมู่บ่เนาะ
มี บ่ฮู้คือกัน เฮาก็ต้องถามว่าเพิ่นสิให้คิวร้องเด้อ แม่ยายแหลมต้องร้องเด้ เพราะว่าช่วงนั้นเนาะ ช่วงแมวล่า เจ้าเสียงแหบเนาะ บัดนี้ขอเพิ่นก็ได้ บ่มีปัญหา เวลาเฮามี เขาจะสี่เพลงเลยช่วงแมวล่าน่ะ
แม่น
แต่มี
โอ้ย มานำคนหมู่คือจังได๋อาย
บ่อายดอกพ่อ แค่เฮามันดับแล้ว
ดับแล้ว
ฟังดีๆ เด้อ แค่เฮามันดับแล้ว
ดับจังได๋ดอก
เลยเนาะ เนาะ อยากปรึกษา อยากเว้ากับทีมงาน เอาพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจังเบิ่งบรรยากาศตอนแลง <laughs> สำหรับพี่น้องผู้มักม่วน สำหรับพี่น้องผู้อยากสิมาเอาความสุข นักเที่ยวเหยี่ยวราตรีมื้อแลงพี่น้อง เอาความสุขอยู่ทางตะวันแดงของคลองตันเด้อพี่น้องเด้อ มาม่วนมายินนำกัน โจโจ้ มื้อแลงโจโจ้ จัดให้ จัดให้ มักเพลงหยัง ขอมาได้ เนี่ย นี่ฝั่งทางนี้สิเป็นนักดนตรีพี่น้อง ฝั่งทางนี้สิเป็นเวที นี่เวที กำลังจัดสิ่งจัดของ บรรยากาศในร้านพี่น้อง ผู้ใดจองโต๊ะเลยให้ฟ้าวมาแต่เว็นเด้อพี่น้องเด้อ ม่วนนำกันมื้อแลง เอา ถือว่าคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งเต็มๆ ไปเลย มาฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วจะได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง เอา ก่อนจากกัน คือเก่าเหมือนเดิม เสนอภาษาอีสานวันละคำให้ฟังกันนะคะ มื้อนี้เสนอคำว่า คิดก่อน <laughs> คิดได้อยู่เด้ บ่ได้เขียนไว้ คอน พี่น้อง คอน ภาษาอีสานคำว่าคอน คือหมายความว่าบ่แม่นหาบพี่น้อง จะรับน้ำหนักอยู่ข้างหนึ่ง คอนเด้อพี่น้อง เอาสิ่งของไปไว้ใส่กะตะกร้า หรือว่าใส่ขอดผ้า หรือว่าใส่กะคุอิหยังก็ได้ แต่ว่าบ่เป็นหาบ มีข้างเดียว เขาเอิ้นคอนเด้อพี่น้องเด้อ เอา นี่ภาษาอีสานคำว่าคอน เอา ถือว่าแม่ยายจื้นเอาคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พี่น้องจ๋า เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ พร้อมกับอย่าข้ามโฆษณา สับกระดิ่ง ให้พี่น้องได้ฮู้จัก ให้พี่น้องได้เห็น มาฮอดแล้ว อีสานตะวันแดง ผู้ใดเบิ่งแล้วก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ผู้ใดเบิ่งแล้วก็ให้มีแต่อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าคลิปนี้เบิ่งกันยาวๆ ถือว่าคลิปนี้ให้ ฮะ เอา จั่งพบกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีเด้อจ้า จำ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  จำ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  ห่วย คือดับบ่ได้ บ่แม่นเต็มแล้วบ่ โทรศัพท์ข่อยบาด พี่น้องจ๋า โทรศัพท์ดับบ่ได้จ้ะ เอา บ่แม่นสิได้เบิ่งจนฮอดค่ำพุ้นติ ฮ้ายก็ไลฟ์สดเด้อบาด